ถ้าติดต่อก็ 8818072-4 ครับ น้ำแร่ธรรมชาติระนองตราเฟชชอยนะครับ ชนะน็อกเร็วสุดในแต่ละเสาคาราเต้สารจับแมลงมอบทองคำหนัก1 บาทครับ เชิญสัมผัส เกมยูโร 2000 ที่กรุงธนคอมเพล็กซ์ลุ้นรางวัลมากมายพร้อมนักร้องสาวสวยมากมายหลายชีวิตโชว์ตลกที่คาเฟ่ชั้น1และเต้นรำเพื่อสุขภาพที่ไนท์คลับลีลาชั้น2อย่าลืมครับ คุณมีนัดกับเราที่กรุงธนคอมเพล็กซ์แห่งแรกแห่งเดียวในย่านฝั่งธน วิลล่าคาเฟ่ปากซอยสุวิจัยคืนนี้พบกับตั๊กสิริพรอยู่ยอด 18 ไวยพจน์เพชรสุพรรณ 20 ยุญาติเยอะ 21 พี่น้องตระกูลบุญสูงเนินจันเจินนิตยา 23 สายันนิรันดรนะครับและเตะก้านคอศอกกลับเขาดอนอกได้แอนนาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินรางวัล 10,000 จนได้แค่ฟาดหางแอนนาซินจ่าย 30,000 บาดแผลแตกมีค่ารักษาพยาบาลเข็มละ500 บาท เบนด้า500 ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้คู่เอกคนละ 2,000 นะครับณปาไลซีผู้ถนนเพชรเกษมซอย 63 บรรยากาศร่มรื่นเนื้อที่ 6 ไร่จอดรถสะดวกสบายมีสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่ไว้บริการคุณหนู มีตลกชั้นนำคือละ2คณะครับ 23 สุรชัยสมบัติเจริญมีโชว์ไม่มีชาร์จเฮียเบิ้มดูแลอย่างใกล้ชิดครับแล้วก็เชิญนักกอล์ฟที่สมัครเป็นสมาชิกกอล์ฟเฟอร์ออนไลน์รับบัตรสมาชิกและทดสอบสนามได้ทุกวันเพื่อเตรียมตัวแข่งขันรายการใหญ่ มีรางวัลพิเศษครับ อุปกรณ์กอล์ฟ4ชุดนะครับตีกอล์ฟคุณหมิง20ท่านรางวัลเบนซ์ C 240 ปลายปีครับ 9141930 โทรศัพท์ติดต่อกันนะครับ แล้วก็ สำหรับ ทางด้าน วิลล่าคาเฟ่คืนนี้พบกับตั๊กสิริพรอยู่ยอดครับ ก็ เป็นเรื่องที่เราจะคุยกันถึงครับส่วนประวัติทั้งคู่นั้นจะมาอย่างไรถึงขึ้นเวทีวันนี้คุณพัชรีคุณนุชเรียนเชิญครับ
ค่ะสำหรับคู่ที่4นะคะคู่เอกซึ่งหลายๆคนรอคอยวันนี้มุมแดงนั้นหงทองณเมืองเก่าค่ะหรือวรเชษฐ์พารินเมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก126ปอนด์ค่ะหงทองนั้นเป็นนักมวยจากจังหวัดสุรินทร์นะคะชกมวยมาทั้งหมด78ครั้งชนะ60ครั้งแพ้18ครั้งค่ะครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนเดชพนมลูกพระบาทที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยปัจจุบันอายุ21ปีผู้จัดการหัวหน้าคณะก็คือคุณวิชิตไพรอนันต์ผู้ฝึกสอนคือคุณกุ้งขนส่งค่ะส่วนมุมน้ำเงินนะคะที่กำลังไหว้ครูอยู่บนเวทีนั้นบัวขาว ป.ประมุขค่ะชื่อจริงก็คือสมบัติบัญชาเมธ เมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก126ปอนด์ ลดไป3ปอนด์นะคะเป็นชาว จังหวัดสุรินทร์ค่ะชกมวยมาทั้งหมด73ครั้งชนะ59ครั้งแพ้12ครั้งเสมอ2ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะน็อกเวหาดลูกพระบาทที่เวทีราชดำเนินในยกที่4ปัจจุบันอายุ18ปีผู้จัดการหัวหน้าคณะก็คือประมุตโรจนตันผู้ฝึกสอนก็คือคุณมอนเมืองเก่าค่ะ
ก็ลีลาท่าทางการไหว้ครูนั้นหายากนะครับเป็นนักชกจากสุรินทร์
ครับ
ตอนนี้ก็จะแผลงสอนมองดูจะถูกหรือไม่ถูกนะครับ ต้องการที่จะ บริจาคบูชาเหรียญรัชกาลที่ 5 แมมมอสหมื่นปีอันเป็นประดิษฐกรรมล้ำค่าทางประวัติศาสตร์ของงาช้างแมมมอสก็เชิญครับรายได้นั้นสมทบทุนมูลนิธิช่วยประโยชน์สาธารณกุศลติดต่อบริจาคบูชาที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดทุกสาขาทั่วทั้งประเทศ นั่นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจยังไม่จบครับคุณอาจครับ นะไหว้ครู
ก็เป็นนักมวยที่ถือว่าใช้เวลาไหว้ครูนานที่สุดคนหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขอชื่นชมครับที่พยายามอนุรักษ์ของดีๆของไทยเรานักมวยทุกวันนี้บางครั้งบางทีบางค่ายนะครับไม่ค่อยให้ความสำคัญในเรื่องของการไหว้ครูนี่นะครับฟังเสียงปรบมือครับคุณอนุเดช ใช้เวลาไหว้ครูเกือบ10 นาทีแต่ว่าไหว้ครูสวยงามครับนี่คือบัวขาว ป.ประมุขเป็นนักมวยที่ข้ามศึกมาชกวันนี้ในออกตู้ในเวทีมวยช่อง3เป็นครั้งแรกก็คุณประจนอุลปาธรครับกรรมการผู้จัดการบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดก็ขึ้นมอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจด้วยครับ
อีกครั้งครับต้องการที่จะได้เหรียญ รัชกาลที่ 5 แมมมอสหมื่นปีนะครับอันเป็นประดิษฐกรรมล้ำค่าทางประวัติศาสตร์นั้นรายได้สมทบมูลนิธิช่วยประโยชน์สาธารณกุศลติดต่อได้ครับทุกสาขาทั่วทั้งประเทศธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนครับ
ครับเรื่องบุญเรื่องกุศลก็ทำกันไว้ครับไม่เป็นไรครับ ทางด้านหงทองน้ำเมืองเก่าถือว่าเป็นมวยนี่แหละครับหงทองน้ำเมืองเก่าเป็นมวยเจ้าประจำอยู่ตู้ช่อง3นี่แหละวันนี้ขอรับแขกหน่อยครับฝั่งน้ำเงินบัวขาว ป.ประมุขผมยังหาที่ขาวไม่เจอเลยก็ชื่อบัวขาวขาวคือกางเกงเลยครับแหมแต่ผิวแกนี่ดำสนิททีเดียวครับ
ก็ตามภาษาของคนสุรินทร์คือคนสวย
ครับ
หรือว่ากุยนะครับเนี่ยครับสุรินทร์ครับ
ครับ ก็มาดูครับนี่คือนักชกจาก ศึกป.ประมุขนะครับแล้วก็เป็นที่ยืนยันว่าศึกเจ้ามวยไทยนั้นคือเพื่อนสหายของทุกศึก นักชกต่างสายพันธุ์ก็มาชกกันได้เรียกว่าที่นี่มีแต่เพื่อนครับคุณเชนเมืองชนให้คำจำกัดความเอาไว้อย่างนั้น ก็เราจะได้เห็นมวยต่างศึกต่างช่องต่างทีวีมาชกกันบ่อยๆเพื่อความสนุกสนานครับกำไรก็ตกอยู่กับบรรดาท่านผู้ชมนั่นแหละครับแต่ว่ามวยจะชกสนุกหรือไม่สนุกก็ขึ้นอยู่กับในช่วงจังหวะนั้นๆครับบางครั้งบางทีนี่มองดู คนประกบบอกว่าแหมคู่นี้นี่ต้องสนุกแน่นะครับแต่ขึ้นไปแล้วอาจจะชกไม่ถูกใจก็ได้แต่บางคู่นี่มองดูยังไงก็ขี่กันแต่ว่าชกไปชกมานี่ไม่ครับไม่มีการขี่ครับกลับคู่ขี้สูสีก็แหมเป็นเรื่องที่ ต้องใช้ความสามารถพิเศษนะครับในการที่จะประกบมวยให้ถูกคู่ถูกขากัน มาดูครับบัวขาว ป.ประมุขเช้านี้ลดน้ำหนัก3 ปอนด์ครับ คุณนกแลบอกไปสืบมาในห้องบอกว่าแม่ไม่ประมาไม่ตื่นเต้นครับชกกลางวันเป็นครั้งแรก ออกตู้เจ้ามวยไทยเขาบอกแม่อยากจะมาออกนานแล้วไม่มีโอกาสสักทีหนึ่ง เรตติ้งดีเหลือเกินเจ้ามวยไทยนี่ช่อง3เพราะฉะนั้นวันนี้ได้ไฟเขียวจากลูกพี่ ลูกพี่เขาเป็นพันธมิตรกันเพราะฉะนั้นลูกน้องมีโอกาสได้ชก ในขณะที่หงทองในเมืองเก่าก็ เรียกว่าเป็นเจ้าประจำอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตต้อนรับแขกหน่อยด้วยการส่งแข้งส่งเข่าส่งหมัดให้ครับ จะโดนรับหรือว่าจะเป็นฝ่ายรับก็ต้องลุ้นกันครับ กรรมการประภัยประเทศบนเวที คืนนี้พบกับตั๊กสิริพรอยู่ยอดนะครับ ที่วิลล่าคาเฟ่ แล้วก็พรุ่งนี้ไวยพจน์เพชรสุพรรณครับไม่ยอมแก่สักทีเดียวพี่คนนี้วันที่20ก็ยุ้ยญาติเยอะครับ ที่วิลล่าคาเฟ่เหมือนกัน แหมดู นักร้องฟังเพลงกินอาหารแล้วก็ดูบอลต่อได้เลยครับที่วิลล่าคาเฟ่มีทีวีจอยักษ์ให้ดูกัน แถมลุ้นไปด้วย คืนนี้อย่าลืมครับอังกฤษกับเยอรมันเนี่ยสนุกโรมาเนียกับโปรตุเกสช่อง3นำเสนอครับถ่ายทอดสดๆสัญญาณชัดแจ๋วทีเดียวครับ มาดูมวยกันก่อนลุ้นมวยก่อนแล้วก่อนจะไปลุ้นบอล นี่เป็นเพียงยกแรกครับศึกเจ้ามวยไทยอ้าวแข้งซ้ายมาเมื่อเช้าลด3 ปอนด์นี่จะยุบหรือเปล่า ต้องดูครับ แม่แต่เนื้อตัวนี่แก แข็งปักทีเดียว ความได้เปรียบเสียเปรียบจะเป็นอย่างไรครับต้นนี้มวยใหญ่ก็คงจะยัง แฟนๆรอบเวทียังไม่ออกอาวุธเหมือนกันนะครับ <laughs> ต้องรอหมดยกที่หนึ่ง
ไปแล้วยกหนึ่งของคู่เอกของรายการนะครับก็นักชกจากสุรินทร์ทั้งคู่นะครับเปิดแล้ว 2,000 พลาซ่าถนนตากสินวงเวียนใหญ่ป๋าติ่งดูแลครับ 4387202 4380602 ครับโทรศัพท์สั่งจองโต๊ะกัน ศึกปลายนัน 20 มิถุนายนครับที่ลุมพินีผู้นำรายการชาตรีสิบปาฟ้าพบอินทรชัยแวนไนสปีดครับ ศึกวันคณิตเงินแสน 23 สนามมวยหัดใหญ่สมเด็จ M16 พบธินกรสิทธิ์ภูชลิน ศึกเกียรติเพชร 23 ที่ลุมพินีนะครับผู้เอกแสงอีรันลูกบรรใหญ่ปะทะวัชรชัยแก้วสำนิด
แล้วก็เรียนเชิญครับนักเรียนตำรวจรุ่นที่ 22 ชลบุรีพบปะสังสรรค์ที่โรงแรมเซ็นทรัลวงอมาตย์บีชรีสอร์ทพัทยาวันนี้ครับเสาร์ที่ 17 นี้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับนักเรียนตำรวจรุ่นที่ 22 ชลบุรีร้อยตำรวจเอกสมชายผ่องใสจากสผ.บางละมุงชลบุรีในฐานะประธานรุ่นก็ฝากแจ้งข่าวมาครับ ก็มาดูครับยกที่2ยกที่2ของมวยคู่นี้นะครับ บัวขาวฝ่ายน้ำเงิน หงทองแดงครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์เมืองช้างด้วยกันทั้งคู่ โอ้ยบัวขาวมาแรงๆ ออกแข้งมาแล้วครับ บัวขาวเป็นฝ่ายเบียดเข้ามาหงทองรอจังหวะสวน ยังไม่ได้ครับ รูปร่างน้ำหนักเสียเปรียบนิดหน่อยแต่ว่าหงทองก็ลดครับ เมื่อลดลงมาเท่ากันแล้วไม่เป็นไรครับ พยายามออกแข้งซ้าย บัวขาวจิ้มปูพรมก่อนเลยกำปั้นซ้ายขวา เครื่องยังไม่ค่อยร้อนเต็มที่แล้วครับ แม่หน้าตาโงเฮงเข้าท่าครับทางด้านบัวขาวนี่ ถึงแม้ว่าผิวจะเข้มแต่ว่าอย่างนี้เขาเรียกว่ามาดเข้มแล้วครับ มีลีลาการไหว้ครูสวยงามครับ แฟนๆปรบมือกันเกลียวทีเดียวหลังจากไหว้ครูจบนี่ นี่เป็นการชกในยกที่2เท่านั้นแหละครับ ไม่สะบัดศอกมาหงทองยังไงครับยกนี้ตั้งรับ เมื่อไหร่จะ เดินหน้าชนแล้วครับ รอรับอย่างเดียวโอ้โต้แล้วนี่ครับโต้กลับด้วยแข้งซ้าย ตูมใหญ่ทีเดียว มาพอเข้าเบียดกันแล้วตัวเตี้ยกว่าครับเห็นชัดเจน ก็ต้องอาศัยจังหวะครับ ล่ำแรกนี่ไม่ไหวแรงปะทะสู้ไม่ได้แน่ ยังครับเครื่องยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หงทองแข้ง ดีแข้งมารู้สึกซ้ายหน้านี่ใช้ได้ทีเดียว เร็วแล้วก็ได้น้ำหนักหมดยกที่2มาส่งท้ายนิดหนึ่ง
คู่แรกโรเบิร์ตส.เกรียงชัยชนะคะแนนขุนเดชลุมพินี 2000 คู่ที่2ฉลามดำส.บุญญาชนะคะแนนจักริดศักดิ์เมืองแกลงคู่ที่3หลักหินศักดิ์จาวีชนะคะแนนวงจรวิริยะรัชโยธินและคู่นี้ชมยกที่3ผลนั้นยังไม่ทราบครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ คุณประวิตรสุวรรณวิจิตรก็มานั่งอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวคงจะพูดถึงเรื่องรายการใหญ่วันที่ 21 มิถุนายนครับยอดวันพเด็จแต่ว่ามาดูคู่นี้ก่อนดีกว่าคุณประวิตร บัวขาวเป็นไงครับวันนี้เตรียมเนื้อเตรียมตัวมาดีไหม
ครับก็วันนี้ก็ได้นำมวยต่างศึกมานะครับ ก็เป็นศึกจากป.ประมุขนะครับ ที่จะมาชก กับ
ทางด้านหงทอง
หงทองหน้าเมืองเก่านะครับ ก็เป็นมวย
ข้ามมาครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย
ก็มาครั้งแรกนะครับ
แต่ว่าก็จะมีครั้งต่อๆไปใช่ไหมครับ
ครับ ก็คงคิดว่าจะมีครั้งต่อๆไปนะครับ
มาแต่ดูว่าใหญ่กว่าหน่อยนะทางด้านบัวขาว
ครับ
มาแล้วครับตอนนี้ หงทองต้องแก้เกมแล้วครับ เล็กกว่าแต่ว่าจะอาศัยความไวความขยันโอ้โห แต่ละดอกที่แทงไป ใหญ่แต่ช้าเล็ก ได้ความเร็วมาดูกันโอ้ยจิ้มเข้าไปอีกแล้ว กรรมการประภัยประเทศครับดึงออกมา เมื่อเช้านี้ลดน้ำหนัก3 ปอนด์คิดว่าจะมีปัญหาท้ายๆไหมครับ
ครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ บัวขาวก็ลดน้ำหนักจนกระทั่งว่าหมดเวลาเหมือนกันนะครับ แต่ก็ลดได้นะครับ
ครับก็มาดูอ้าวโอ้โหแฟนๆเจียวจ้าวแล้วครับ หงทองได้ลูกขยันได้เร็วครับ บัวขาวตี ใครตีก่อนแหมแต่งตัวช้าโอ้ยแต่ว่าบัวขาวตีแต่ละทีนี่ก็ใส่แบบสุดๆเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวในช่วง ระหว่างพักยกก็คงจะได้คุยกับคุณประวิทย์นะครับว่าวันที่ 21 จัดเอาไว้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนแหมแต่ว่าตรงนี้กำลังสนุกทีเดียวอ้าวบัวขาวจั่วลม หงทองไม่แลกด้วยครับจังหวะฉาบฉวยดีเหลือเกิน หมัด 1-2 ครับยิงเข่าเข้าไป ตีอีกทีหนึ่ง สถานการณ์นี่ก็ก้ำกึ่งนะครับโอ้ยแข้งซ้ายนี่แหละเข้าเต็มเต็มทีเดียว คุณเชนนั่งไม่ติดเหมือนกันตอนนี้ลุ้นแล้วครับ มาจะได้ ลูกเข่านี่หนักๆเนื้อๆเห็นชัดเจนยังคงเดินตัดลำตัว มาซ้ายหน่อยเต็มทีเดียว ยังอ้าวบัวขาวยังได้เฮเหมือน ตีมาทีหนึ่ง หงทองแดงนะครับบัวขาว น้ำเงินครับ ก็ยังมีเฮอยู่แข้งขวามาดอกนี้หมดยกที่3ครับ นี่มาดูภาพช้าตรงนี้นิดหนึ่งครับว่าทางด้านบัวขาว ฝ่ายน้ำเงินนะครับหงทองแดงก็จะมาซ้ายดีเหลือเกินครับก็วันที่21นี้ครับคุณประวิทย์ครับเป็นยังไงครับจัดเอาไว้
ครับวันที่ 21 นี้นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินผมก็ ขอเรียนพี่น้องแฟนมวยว่าเป็นศึกยอดมวยที่ ดีอีกนัดหนึ่งนะครับซึ่งในวันนั้นนะครับคู่เอกก็เป็นการพบกันระหว่าง ยอดมวยจากศึกเพชรยินดีดูวาวคงอุดมนะครับก็จะพบกับยอดมวยจากศึกไพรอนันต์คือยอดบัวงามลูกบ้านใหญ่นะครับคู่นี้จะพบกันที่น้ำหนัก 118 ปอนด์นะครับซึ่งเป็นน้ำหนักที่หลายท่านก็บอกว่าดูวาวจะมีปัญหานะครับวันนั้นก็ไปชมกันว่าจะมีปัญหาจริงหรือไม่นะครับแล้วก็ยังมีตอประตักวันเฉลิมพบกับนฤพลศักดิ์ออมสินเพชรหวางนอทพันเหล็กพบกับพงไสปยศนันท์คมกิจตอพิทักษ์วรการกับเดชประการปปีชาแล้วก็มรกตแดงสบุญญากับสินบุตรเกียรตินภาชัยนะครับ แล้วก็ยังมีมวยดีๆนะครับอีกเต็มรายการนะครับผมขอเชิญพี่น้องแฟนมวยทุกท่านไปชมมวยในวันนั้นนะครับ
ละครับก็มาตอนนี้มาดูก่อนยกที่ 4 บัวขาวเสียฟอร์มไปหน่อยโดนพลิกหงายท้องครับ แต่ว่าเรียกคืน จังหวะออกแข้งแทงเข่าของบัวขาวนั้นได้น้ำหนักครับ ในขณะที่หงทอง มาถ้าลุ้นไม่ขึ้นก็กลับบ้านเก่านะครับไม่ใช่หน้าเมืองเก่าแต่ว่ายังได้เฮอยู่ ยังไม่ปิดประตูทันทีเดียวแล้วครับ ยังมีช่องที่จะหายใจหงทองตีอีก แหมแต่บัวขาวนี่ไม่มียุบนะคุณ ประวิทย์ครับ
ครับเพราะว่าวันนี้บัวขาวมาใหญ่เหลือเกินนะครับ
แม้ว่าเมื่อเช้าจะลด3 ปอนด์หลายๆคนบอกว่าอาจจะยุบได้แต่ว่าถึงตรงนี้ยังไม่ออกอาการครับ
ครับ
มองถึงไฟหน้าหรือยังเนี่ยคุณประวิทย์ อย่างบัวขาวนี่
ก็สำหรับบัวขาวนะครับก็คงมาชกใน เครือของเชนเมืองชนต่อไปนะครับเพราะว่าขณะนี้กำนันประมุขก็ได้เข้ามาร่วมกับทีมงานของเราแล้วนะครับ
ครับ ก็มาตอนนี้ ทางด้านหงทองเป็นเจ้าของบ้านเจ้าภาพครับ รับเยอะหน่อย บัวขาว มาหงทองตีบ้างตั้งว่าโอ้ยเอามา ตีทีหนึ่งได้เฮได้เฮโอ้โห ไม่ใช่แค่เฮอย่างเดียวนะครับโอ้โหดูดิครับทำได้จะๆด้วยดูนะครับ อ้าวบัวขาวแตกแล้วครับที่หางคิ้วซ้าย ยุ่งเหมือนกัน ค้ำไว้ไม่ได้ นี่ครับ หางคิ้วซ้ายแตกครับบัวขาวฝ่ายน้ำเงินมาวันนี้หงทองนี่แกก็สู้แบบสุดใจขาดดิ้นทีเดียว ได้ลุ้นครับ แฟนๆปรบมือกันลั่นครับ นี่คือศึกเจ้ามวยไทยครับท่านผู้ชม บัวขาวแทง หงทองตีโต้ จังหวะมา โน่นแหละครับไปอยู่กันตรงมุมแดงตรงโน้นสู้กันอยู่ตรงด้านโน้น บัวขาวนี่โอ้โหยังคงเดินตลอดครับแต่ว่าหงทองได้ลูกขยัน ยิ่งชกไปก็ดูเหมือนว่ามาบัวขาวนี่พองลมหรือเปล่าดูใหญ่ขึ้นโอ้ยแข้งขวา มายังไงก็ตามคุณประวิตรวันนี้ต้องนับถือหัวใจของหงทองนี่นะครับ โอ้โห
โอ้โดนลูกนี้เข้าไปนะครับพี่องอาจครับ
ครับเอาละ
กระแสการได้เสีย
ครับ
ตอนนี้
ผู้ชมครับทางด้านหงทองเมื่อตะกี้นี้ปลายยกที่ 4 ออกแข้งได้เนื้อเนื้อครับสถานการณ์นี้ก็เรียกว่าตีตื้นขึ้นมาเยอะทีเดียวครับคุณประวิตรครับ
ครับตอนนี้การเล่นนะครับทำท่าว่าจะเงียบไปแต่ว่าขณะนี้ก็เริ่มจะได้เสียอีกแล้วนะครับ
ครับ โอ้โหมาแล้วครับมาดูครับศึกวันที่ 21 ครับ ที่คุณประวิตรจัดเอาไว้ดูวาวกับยอดบัวงามนี่เคยชกกันมาก่อนไหม
มวยคู่นี้นะครับไม่เคยชกกันมาก่อนและก็เป็นมวยต่างศึกต่างสายที่เรียกว่ามาเจอกันถูกกาลเวลาพอดีนะครับ
แฟนๆบอกว่าดูวาวจะชกน้ำหนักนี้ไม่ได้
ครับก็ดูเอา2 ปีแล้วนะครับที่ไม่ได้ชกน้ำหนัก120 118 ปอนด์นะครับ
ครับ
ก็เป็นน้ำหนักที่แฟนมวยสงสัยว่าดูเอาทำน้ำหนักแล้วจะมีแรงหรือไม่และก็ในวันนั้นนะครับผมได้เช็คนักมวยทุกคนขณะนี้นะครับยังไม่มีใครแจ้งเปลี่ยนแจ้งถอนเลยนะครับพี่องอาจครับ
ครับโปรโมเตอร์นั้นก็ต้องติดตามดูนักมวยที่ชกในรายการว่าจะสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนและอีกคู่หนึ่งครับตอประตักกับนฤพลนี่เคยเจอกันไหม
ครับตอประตักกับนฤพลก็เคยชกกันมาครั้งหนึ่งนะครับตอประตักก็เป็นฝ่ายชนะแต่วันนี้นะครับนฤพลซึ่งสูงใหญ่มากในวันนั้นนะครับก็จะเป็นการแก้มือของนฤพลอีกครั้งหนึ่งว่าจะแก้มือได้สำเร็จหรือไม่นะครับ
ก็ไปดูกันครับ 21 นี้ที่ราชดำเนินครับศึกยอดมวยวันพเด็จครับ มาดูยกสุดท้ายยกที่ 5 บัวขาวปอประมุขครับข้ามฟากมาจากศึกปอประมุขนี่วันนี้โอ้โหเดินบทขยี้หงทองหน้าเมืองเก่าครับ แต่ว่าหงทองนี่สู้ โอ้โหหัวใจนี่เกินร้อยจริงๆครับ ตัวเล็กกว่าแต่ว่าสู้ตลอด แล้วก็เรียกเลือดจากคิ้วซ้ายของทางด้านบัวขาวได้ด้วย ไม่ธรรมดาครับ เป็นมวยที่อยู่ในพื้นเพบ้านเดียวกันครับเมืองช้างเหมือนกันสุรินทร์บัวขาวจากอำเภอเมือง ทางด้านบัวขาวจากอำเภอสำโรงทาบครับแล้วก็หงทองจากอำเภอเมืองครับ ตามประวัติที่แจ้งกันมานะครับ บัวขาวตอนนี้ก็เพลาๆครับเพลาๆการเดินบี้เพราะว่าแหมก็เดินชนมาตั้งแต่ยกแรก ตอนนี้ก็คุมสถานการณ์เอาไว้อย่างเดียวครับไม่ให้พลาดโดนปิดบัญชีเท่านั้นเองไป มาก็โต้กลับในขณะที่หงทอง ก็พยายามครับ ต้องชมครับว่าทางด้านหงทองนี่มีความพยายามดีเหลือเกิน แม้ว่าจะรูปร่างเสียเปรียบกว่านิดหน่อย ตีกลองเชิดแล้วครับ พี่เลี้ยงทางด้านบัวขาว ก็บอกว่า คุมจังหวะไว้ให้ระวังหมัดหน่อย ก็อย่าลืมนะครับวันอังคารที่ 20 ศึกไพรอนันต์นี่ที่จัดไว้ที่ลุมพินีมีมวย จากฝรั่งเศสครับชกมวยไทยคู่แฝดนะครับ เจมส์กับบอลเจอกับลูกแก้วลูกขวัญ ก็ไปดูกันได้ครับแล้วมีชาตรีลูกป๋าฟาสิทธิ์ป๋าฟากับอินทราชัยแวนไนสปีดนะครับชกเป็นคู่เอกประวิทย์กับชนะศักดิ์ ส่วนที่วิลล่าคาเฟ่คืนนี้ครับ กินอาหารแล้วก็ฟังเพลงตั๊กสิริพรอยู่ยอดเสร็จแล้วดึกๆก็เชียร์อังกฤษเชียร์โปรตุเกสอะไรก็ว่ากันไปนะใครจะไป เยอรมันไปอังกฤษไปโรมาเนียไปโปรตุเกสก็ไปตั้งต้นกันที่วิลล่าคาเฟ่คืนวันนี้แหละครับ กรรมการว่าอย่างไรชูมือให้บัวขาวปอประมุขครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG